ตังเอเตนะไสยเตเตนะไส
ปัจจัย
พิธีสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
เจ้าเมืองไทยแทน
ที่วัดอาจารย์อ๊อด
ถวายจตุปัจจัย ถวายท่านพระครูธรรมสมุทานเจ้าตำบลนนทนีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท พระครูอุดมสิทธิกิจ รองเจ้าตำบลนนทนี
ได้เบียนบีชาประมาทพลาดพลั้ง ขอ อัญเชิญ เก้าสันฟ้า หาสันดิน ได้ยินเสียงผู้สาพุทธเทวงยำมังสาธุโน หันเต ตุนกุณีชื่อว่าอรหันตา ตาผู้ดีสองกำแก้วแก้วทิศทั้ง หู ดูอันเลวเปียงเปียงปินหนาเบือคงผู้ลุ่ม สิทธิ
มาสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
บริสุทธิ์จิตผ่อง ถือว่าบริสุทธิ์ตรงนี้แล้วจนถึงสว่างเลย เราไม่ทำอะไรแล้วต่อไปนี้ ใครมีพานดอกไม้ดอกดาวเรืองยกขึ้นมาเปิดบัญชีบุญ ขอเชิญแม่พัดทอง
จุดธูปตามกำลังวันนะคะ หลังพระสวดเสร็จ ตามกำลังวัน
สกาเกปิสกานิปิปริสานังจตาสันนมัยสมัสเม มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์ลงมาเป็นกำแพงแก้ว หากสู่เจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา สยสยภะสัม นากุรงสุขราโพ ทรงสีหา ยาคาสิ สยสยวรุณโม ขายาตาสิตาสิตาเส นา ปุณสุเทโน ราติ สยสยสุขาสุขาเท วีสยสยโท ราเนตะเลสทาสุสยสยสยโท ราเน สา ตินสทาสยสยมังกา รัญญาภาวะเกสยราสาเทรา มันเต ปะโม
สวดพิธีขึ้นปีใหม่รับพร
เท ส ยสัทธา
รับโชค
สัทนา มเหสิโนสโย ปิพุทธัสสะสิริมโต
เราน่ะโชคดีแล้ว
อายัง
ได้มาร่วมพิธีอ่ะ
รัตสัมปาติมโตปราสโย อุโกสยังโพ วินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทารณาปริตา นุภาเวนะหันตวาเตสังอุปาทเวนะกาตยาขปุตา ปาปาคานิวารณาปริตาสานุภาเวนะหันตวเตสัง วาติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุทิงสมาธิมานันตริ ยมาเย ตาภพุทธานังอา ปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุภา
อาจารย์เจิมหน้าเป็นรูปพระพุทธเจ้า
ตังสุโหติสุขัง
แจกปฏิทินนะคะแจกน้ำมนต์นะคะ ญาติธรรม
น้ำมนต์ น้ำมนต์กับปฏิทินไหม
อาจารย์ก็เมื่อยนะ เจิมหน้าผากเป็นรูปพระพุทธเจ้า <laughs> น่ารักมากเลยโว้ยได้เป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว